โอ้ย ป่ากระเจียวกันหญ้าหลายพี่น้อง เกี่ยวออกจากป่ากระเจียวให้ควายก่อนครับ หญ้าไว้ขาว หญ้าไว้ขาว หญ้าไว้แดง ใส่เครื่องตัดหญ้ากะ ถือต้นกระเจียวครับ เลยพอใส่เครื่องตัดหญ้า ใส่เกี่ยวมือเอา โอ้มีเกี่ยวผักบุ้งครับ ผักบุ้งขยายพันธุ์หลายแต่นอ วิถีคนเลี้ยงควายก็จังซี่ล่ะครับ ตอนเช้าตอนแลงก็ต้องหาหญ้าให้ควาย หญ้าก็แก่แล้วล่ะ แก่ก็บ่เป็นหยัง ที่ว่าตัดออกจากป่ากระเจียว เป็นดอกกระเจียวพันธุ์สายเพชรน้ำผึ้งนะครับ หญ้าแก่หญ้าอ่อนก็กินแล้วครับควาย เพราะว่าหน้านี้ โอ้ย ดอกกระเจียวก็แก่หลายละ กินบ่ทันก็บ่ได้เก็บขายพี่น้องเอ้ย จริงๆก็ขายได้อยู่ดอกครับ ปลูกไปกิน ขายก็บ่เท่าใด เพราะว่าดอกดินเองก็บ่มีเวลาสิไป นะครับขาย นอกจาก พี่น้องเพิ่นฮู้ว่ามีดอกกระเจียว นะครับเพิ่นก็มาเก็บเอาที่สวนเลย ให้เพิ่นเก็บเอาตามใจนะครับ สิบบาทมีสิบบาทก็ได้กิน สำหรับคนบ่มีสวนปลูกเนาะ ผู้ใดเพิ่นมีสวนนะครับเพิ่นก็บ่ได้ปลูกเพิ่นก็มาซื้อกิน ก็มีคือกันครับ ครับเอาเด็กให้เด็กๆในคอก กินบ่ต้องแต่ปลูกหลายนะครับเพื่อนๆดอกดอกเพิ่นแก่เฮาก็เก็บเอา นะครับเก็บเอาไปตากแดดแล้วครับเพาะ เกิดขึ้นกันเพื่อนๆนะครับนี่คือต้นกระเจียวนะครับนี่น้อยๆนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เม็ดเพิ่นแก่ๆจังซี่นะครับ เมื่อหักลงมานะครับ หักลงมาดอกเพิ่นก็จะกระจายอยู่แถวนี้นะครับเริ่มต้นจากหน่อยๆสักก่อน นะครับพี่น้องก็ ขยายพันธุ์จากต้นนะครับ เราก็แบ่งต้นไปเมื่อเราปลูกหลุมเดียว นะครับขึ้นมาหลายต้นเราก็แบ่งออกไป นะครับเป็นหลุมละต้นละต้น เมื่อดอกแห้งนะครับ วิธีเก็บดอกนะครับ พี่น้องนี่จะเห็นเม็ดนะครับ เม็ดดำๆนี่เด้ ช่วงฝนตกชุกนะครับ ดินเฮาอุดมสมบูรณ์ นะครับ ดินร่วนดินซุยดีนะครับ กระเจียวก็จะ งอกออกมานะครับเนี่ย นะครับ เฮาก็สามารถที่เอา แนวมาจิ้มแล้วก็ลงถุงดำนะครับ เพาะ จำหน่ายได้ต้นละห้าบาทสิบบาทก็เป็นรายได้เสริมเด้อพี่น้อง นะครับ หรือว่าจะขยายพันธุ์ให้ได้หลายๆนะครับ ขายดอกขายหยังก็ได้ ดอกดินเองนะครับ ก็เฮ็ดพอแต่ได้กินแล้วก็ขาย คือกันนะครับ แต่บ่ได้ขายหลายดอกนะครับ เออส่วนมากก็สิแก่ถิ่มหลายมึงเด้อ นะครับ ดอกดินบ่ได้ เก็บไปขาย อืม เดี๋ยวดอกดินจะเอากรรไกรมาหนีบนะครับ แล้วก็ ไปเพาะในยางรถยนต์ในเข่งในหยังนะครับ เพาะเยอะๆนะครับ ขายไปนะครับ ขายต้นเพาะไป ถ้าขายหัวแน่ก็ได้คือกันนะครับเนี่ย หลายพี่น้องนะครับ กินบ่ทันนะครับ ปลูกไว้กินไว้บริโภคนะครับ เออจังซี่นี่ก็ กินได้นะครับ แต่ว่าก้านเพิ่นจะ บ่อ่อนนะครับ ดอก ก้านจะบ่อ่อนเด้อนะครับ ถ้าเราจะเก็บไปนะครับ นี่จังซี่ก็ตัดไปตากแห้งได้แล้วนะครับ เราปล่อยให้หล่นลงก็จะเกิดจังซี่แหละครับ เนี่ยนะครับ เกิดเป็นจุ่มเป็นย่อมนะครับ นี่ ขยายออกมาจังซี่ เออพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ได้ยากดอกนะครับเฮ็ด เกษตรบ้านเฮา เทวดาเลี้ยงแน่เฮาเลี้ยงแน่ งามคือกันพี่น้อง <laughs> โอ้ย คักอยู่ดอก
ครับเฝ้าแล้วก็เอากรรไกรมาตัดดอกเลยครับ เอาดอกกระเจียวกระหนีบกึบลดแล้วครับ นี่แหละครับดอก ประมาณนี้นะครับ ออกเหลืองๆจักหน่อยกระหนีบได้แล้วครับ นี่นะครับ เมล็ดมันจะอยู่ในซอก ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว นะครับเอาก็นำไปตากแดดได้นะครับสองแดดสามแดด ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ อยากได้ดอกใดก็ตัดเอา นะครับมึงว่ามันแก่พอตัดแล้วเราก็ตัด เพื่อจะนำไปขยายพันธุ์นะครับ ให้กับ สวนของเรา หรือว่าเก็บไว้แต่ แบ่งปันพี่น้องผู้เพิ่นอยากได้นะครับ ดอก แห้งแน่นะครับ ดอกว่าท่านแห้งแน่นะครับ นี่ครับดอก ออกเหลืองๆจังสินะครับเราเอากรรไกรหนีบเอา นะครับได้ ไปตากนะครับหลายดอกนะครับแต่ละกอ กินมาท่านเพื่อนๆนะครับก็ปล่อยให้มันแห้งมันแก่ ตามธรรมชาติของมันเกิดก็เอานะครับ ปีนี้คาดว่าจะได้โละป่ากระเจียว ซึ่งปลูกนะครับปีนี้ปีที่ห้าแล้ว นะครับเพิ่นขึ้นโคน นะครับขึ้นโคนก็หมายถึงว่า หัวเพิ่นจะอยู่ตื้นนะครับเวลาเฮาถอน ก็จะได้ดอกกระเจียวที่ก้านบ่ยาวนะครับก้านสั้นๆนะครับดอกกระเจียวพันธุ์สายเพชรน้ำผึ้งนี่ เฮาสามารถกินสดได้ นะครับ กินกับตำบักหุ่งกินอ่า กระป่นนะครับสิเป็นลวกหรือว่า อ่า ลวกแล้วก็หั่นนะครับเป็นท่อนๆนะคลุกเข้ากับยำนะครับ ยำเล็บมือนางยำลูกชิ้นนะครับตระกูลยำใส่ได้นะครับสำหรับดอกกระเจียวสายเพชรน้ำผึ้ง อีสานบ้านเฮาก็บ่นิยมนะครับที่จะไปยำดอก นะครับที่นิยมที่สุดก็คือกินกับตำบักหุ่งมานี่แหละครับ ดอกจังสี่ละนี่ละเริ่มตัดได้แล้วนะครับ มีโอกาสก็ตัดซะก่อนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิลืมมือลืมเว้นไปนะครับ หนีบกับเอาโลดแล้วครับนี่ กรรไกรหนีบเอาแล้วก็ใส่คุ นะครับ มือใดมีแดดก็นำออกตากนะครับนี่เหลืองๆยังเสนะครับนี่ เพิ่นจะมีเมล็ดนะครับดอกแห้งเฮาเมืองว่ายังมีเมล็ดข้างโยยังบ่ทันโลนเหมือดเฮาก็ตัดเอา นะครับตัดรวบรวมไว้ เพื่อจะได้เมล็ดพันธุ์ กระเจียวนะครับไว้เพาะพันธุ์ ปีต่อๆไปนะครับ เฮาปลูกบ่หมดเฮาก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆของเฮาที่อยากได้นะครับ ปีนี้คาดว่าจะ โละแล้วก็ขายหัวนะครับ จะขายหัวนะครับ พี่น้องท่านใด นะครับอยากได้ ก็จะคอย ติดต่อดอกดินมานะครับหัวพันธุ์กระเจียว นะครับพันธุ์สายเพชรน้ำผึ้ง นะครับปลูกครั้งเดียว นะครับ ได้กินหลาย ปีพี่น้องนะครับสามปีสี่ปีนะครับถ้าเราปลูกเลิกประมาณ สิบห้าเซนนะครับ กลัวเพิ่นจะขึ้นเงาขึ้นโคนคือขมิ้นนี่นะครับ เดือนตุลานี่ก็หยุดดอกแล้วนะครับ ดอกที่เพิ่น เกิดมานะครับแก่เฮาก็ตัดเอา นะครับไว้ ขยายพันธุ์เอาไปเพาะนะครับหว่านใน กระถางหว่านในแปลง นะครับ หรือว่าบะเฮาเอาไปหว่านในโบกซีเมนต์นะครับ ในช่วงฤดูกาลที่เมล็ดผักงอกดีนะครับ ซึ่ง ดอกกระเจียวนี้ถ้าฝนตกชุกๆถ้ามีดอกแก่เขาก็จะเกิดเองนะครับ ตามเงา ดอกกระเจียว นะครับ จะเกิดเป็นเบี้ยน้อยๆเฮาจะขยายพันธุ์เฮาขยันเฮาก็ นะครับ เอาเสียมหน่อยมา จิ้มเอา นะครับ นี่นี่นี่พี่น้องนะครับ ดอกลักษณะนี้กำลังพอดี นะครับ เม็ดยังบ่ทันหล่นหมดนะครับ แต่ดอกแห้งกรอบเกินไปเม็ดเพิ่นก็หล่นหมดนะครับ เพราะว่าถูกฝนนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกสองสามมื้อนะครับ ดอกดินก็เลยมา ตัดเอานี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเกี่ยวหญ้าออกจากป่ากระเจียว เห็นดอกกระเจียวแห้งเหลืองก็หนีบกึ๊บนี่ นะครับ ดอกเหลืองๆนี่ละเอาไว้นะครับ ไปตากแห้ง พี่น้องเฮาอยากได้เฮาก็แบ่งปันนะครับ เมล็ดเพิ่นนี่ล่ะให้ไปนะครับ ให้เพิ่นไปเพาะเอาเองก็ได้นะครับ เพิ่นบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ไว้เพาะเอาเอง สำหรับพี่น้องเฮา ที่อยากได้เฮาก็จะค่อยแบ่งค่อยปันไปได้เต็มคุแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดแล้วก็เคาะเอาเม็ด ใส่กระปุกนะครับ ใส่โหลไว้ให้แห้ง จังค่อยเอาไปเพาะนะครับ ในช่วงฤดูกาลที่จะปลูกนะครับ เมื่อเฮาอยากปลูกตอนไหนนะครับ ก่อนฝนมา เฮาก็เพาะเพื่อเตรียมลงปลูก
ได้น้องเพชร แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ เฮ้ย อายุกับเมียนะครับของนี่นี่ครับใส่จังซี่ทั้งแก่ทั้งอ่อนนะครับ แล้วก็เปิดน้ำไว้วางได้หรอก อ่ะ เพิ่นก็กินแก่อ่อนเพิ่นก็เลี้ยมไปจังซี่แหละครับ อืมก็ เฮ็ดจังใดได้เนาะ นะครับเฮาบ่มีพื้นที่ที่จะเอาเพิ่นไปล่ามไปยืน นะครับ มีสระมี หนอง ให้เพิ่นได้นอนน้ำ ก็อยู่ในคอกจังซี่ละมื้อใดอากาศร้อนๆก็เอาไปฉีดน้ำ นะครับ เอาสายยางฉีดล้าง เนื้อตัวเพิ่นให้เย็น นะครับก็ จากหญ้าแล้วก็จะเป็นฟางแห้งนะครับ รอบดึกใส่ไว้ให้กินไปจนถึงเช้านะครับ เช้าก็ เก็บฟางออกใส่เข่งนะครับ ที่กินบ่หมด ก็จะเอาหญ้าใส่ นะครับ หลังจากเพิ่นกินหญ้าหมดก็เอาฟางสลับกันไป นะครับ อาหารสดกับอาหารแห้ง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามานะครับ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัย ฝากพี่น้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเป็นกำลังใจให้ดอกดินสวัสดีครับ